อะไรก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน เพิ่งไปโหลดมาเล่นนะครับ <coughs> มันคล้ายๆ Minecraft อยู่นะ แต่ว่า มันไม่ค่อยสนุกนะ นี่ ก็เหมือนๆเนี่ยนะ ถ้าทุกคนอยากให้ผมทำคลิปแบบว่า <coughs> เล่น <coughs> เกม Minecraft ปลอมแบบนี้ก็บอกมาได้นะครับ Minecraft ปลอมแบบนี้มันก็สนุกนะ เดี๋ยวตัดไปตอนขุดหินเสร็จเลย รอแป๊บ อ่ะทุกคนตอนนี้เราขุดหินเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาขุดถ่านกันต่อนะ เพื่อจะได้เอาทำเป็นทอชไปลงเหมืองนะ อันนี้ผมก็ได้เล่นมาสักพักนึงแล้วแหละนะ มาดูกันว่ามันเล่นยังไงเนาะ เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวตัวเองจะเล่นไม่เป็น ผมก็ไม่เคยเล่นเกมแบบพวกนี้เหมือนกันนะ แต่ช่องเก่าเคยนะ แต่ไม่รู้เกมอะไร ขออนุญาตเปิดพัดลมนะ ร้อนๆ <laughs> เฮ้ยผมโดนตัวอะไรเนี่ย โอ้ไอ้บ๊อบบี้ชาวตัน ไอ้บ๊อบบี้ชาวตัน เดี๋ยวปล่อยให้บ๊อบบี้ชาวตันมันตายไปก่อน โอเค ต่อไปเราไปล่าแกะกันนะ น้องแกะ ดี นะ เรามาคราฟอุปกรณ์กันนะ อันนี้ เอ้ย ผมโดนตี เออ นะนี่เกิดใหม่แบบของไม่ตกนะ ตั้งค่าไปละ ถ้าของตกมันจะเล่นไม่สนุกนะ เพราะผมก็เพิ่งเล่นอ่ะ ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นเหมือนกันแหละ เนาะ หืม อยากไปหาไบโอมที่แบบ มันมี มันเอาไบโอมทุ่งหญ้าโล่งๆอยากได้มากเลย ไหนแกะ เอ้ย นี่ไง เฮ้ย แล้วก็ปลาสนแล้วเนี่ย อุ้ย มีสัตว์เต็มเลยแถวนี้ เดี๋ยวล่าเป็นอาหารกันทุกคน เอ้ย ตีไม่โดน ตีไม่โดน ว้า ตีไม่โดน เออ ได้ละ เรามาทำมันเกาะหนังนะ มีเจ้าตัวนี้ด้วยนี่ มันตียังไงอะ อ๋อ ตีอย่างนี้ใช่ไหม เออ ได้ละ อุ้ย ทำอย่างลึก เดี๋ยวเราไปตีวัวตัวนั้นกันเถอะ เราขาดที่ขนแกะอีกอันนะ ก็จะได้เตียงแล้ว โอ้ เมื่อกี้มันเห็นแกะ เห็นละ อุ้ย ตีวัวอะไรอะไก่ เกมนี้น่าจะสนุกแหละ มันก็เหมือนเหมือนอยู่นะ เอ๊ะ ไปไปลงเหมืองกัน อันนี้ก็เพิ่งเพิ่งเริ่มเล่นนะ อาจจะดูเก๋ๆกังๆนิดนึง เพราะว่าเพราะเพราะเพราะว่าเล่นไม่เป็น เคยเล่นแต่ไม่ได้เล่นนานแล้วก็เลยลืมวิธีเล่นไปแล้วนะ ว่ามันเล่นยังไง อ่ะ เดี๋ยวเรา ทำของหมดของเรากลายเป็นของหินก่อน เอาไม้มาทำนี้ใช่ไหมทีนี้ก็เอาเป็นแท่งไม้ยังไงนะ อย่างนี้เปล่า เออ ใช่ นี่ทำงี้ใช่ไหม ทีนี้ก็อันนี้ เออ ใช่ เริ่มถูกเลยทุกคน ดีใจอะ เราใช้ของไม้ให้มันคุ้มๆก่อนนะ เออ เอา ของไม้มันคุ้มๆอ่ะ แป๊บนะ เดี๋ยวกระโดด อุ้ย เหมืองไม่ค่อยลึกเลย อ๋อแล้วผมจะขึ้นไปยังไงอ่ะ อ๋อขุดดิน ป้าเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านกันนะ บ้านบ้านไม้หิน เราต้องไปฟาร์มหินกันเพิ่มก่อนนะ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนฟาร์มหินเสร็จนะ เสร็จแล้วนะ ก็ขุดไปเยอะพอสมควรเลยนะ ด้านบนมันก็จะเย็นละ <laughs> เดี๋ยวเราเก็บทอสแล้วไปเลยนะ ไปล่ามอน หรือมอนมันจะล่าผมก่อน ไม่รู้สิ เดี๋ยวขุดหินนี่ก่อนนะ มันมันติดอะของขวาง ที เราดินมาวาง ตรงนี้ ปึ๊บทีนี้ก็ปิดตรงนี้ ตรงนี้ เออ นี่ ได้ละ อุ้ยทำไมท้องฟ้ามันดูสวยจัง เดี๋ยวขุดดินมาเพิ่มนะมันกะแล้ว เดี๋ยวจะสร้างบ้านในเหมืองนี่แหละ นะ ของมันดีจริง ปลอดภัยจาก monster นี่เดี๋ยวขุดดินแถวนี้ก่อน จะได้เอามาเป็น ที่ตกแต่งบ้านนะให้มันสวยๆนะ เออ นี่เห็นไหม สวยพอไหม นี่ สวยพอยัง ตรงนี้เดี๋ยวขุดเพิ่มก่อนนะทุกคน เรา ขุดตรงนี้เพิ่มนะ เป็นบันได นะมันจะได้ขึ้นลงสะดวกสะดวก นี่ เป็นไง สะดวกจริง อ่ะอันนี้ผมกะว่าจะมาขุดหินต่อด้วยนะ เอาหันยังไงเอาหันอย่างเงี้ยลืม ผม ควรจะขุดตรงนี้เพิ่ม นี่ เป็นทางผ่านเลยนะ โอ้ยลงเหมืองนะคิดจะว่าเอาไว้ลงเหมือง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งตกแต่งเพิ่มก่อน เดี๋ยวตัดหินตรงนี้เพิ่ม อืมโอเค ตัดหินเพิ่มเรียบร้อยทีนี้เราก็ เรามาขุดดินตรงนี้กันนะ เป็นทางขึ้นนะทุกคน ด้านบนมันก็จะมีมอนนะ monster อ่ะ ผมกะว่าจะเอาเป็นบันไดทำเป็นทางลงแล้วกัน เดี๋ยวไปคราฟบันไดก่อน โต๊ะคราฟอยู่ตรงนี้เอาวางไว้ตรงนี้นะ ไหนเนาะ ตรงนี้นะเดี๋ยวรอผม ทำบันไดเสร็จเลยก็แล้วกัน จึ๊บ ทุกคนครับตอนนี้เราได้ทำการค้าบันไดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็มาแปะบันไดกัน นี่ จะขึ้นลงเราก็ โอ้ มากมากเลยจะมีมันไหมเนาะ โอ้ มี ตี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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายแล้ว เอือ ไม่รู้ทางกลับมาตรงไหนอะ ทางนี้เปล่า ผมลืมอ่ะ อ่ะเฮ้ย บ้านมันอยู่ไหนเนี่ย ไปทางนี้เปล่า น่าจะทางนี้นะ ถ้าจำไม่ผิด โอ้ยโดนตัวอะไรเนี่ย โหซอมบี้เกาะทอง เอือ อ่ะเกิดไหมทีนี้ก็ มันตั้งค่าได้ไหมให้ปรับเป็นตอนเช้าตลอด มันตั้งได้ไหมทุกคน งั้นเดี๋ยวคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาต่อ อี พี หน้านะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ